สวัสดีทุกคนในตอนเช้ากันด้วยนะครับวันนี้เมื่ออยู่กับช่อง Nackseeyou อีกเช่นเคยท่านผู้ชมวันนี้เนี่ยผมจะมาทำ challenge ก็คือเล่นแต่ปืนพกทั้งเกมที่ผมจะให้สองสาวข้างๆที่อยู่ในตี้ผมเนี่ยเล่นเฉพาะปืนพกเหมือนกับผมด้วยท่านผู้ชมคิดว่าจะรอดหรือเปล่าวันนี้เนี่ยผมมากับทุเรียน100ซาวนี่แล้วก็น้องนุ่น100ศพนะครับผมเดี๋ยวมาถามแบบเปิดไมค์ถามสาวๆดีกว่าว่าแบบมั่นใจหรือเปล่าว่าถ้าเล่นปืนพกจะแชมป์ไหมฮัลโหลสวัสดีครับทุเรียนสวัสดีครับฟูสวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดี
เอ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับว่าแต่วันนี้จะให้เล่นแบบแต่ปืนพกเอาทุเรียนจะไหวไหมเล่นไหวไหม
ชิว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 
โอ้อ๋อโอเคโอเคโอเคเดี๋ยวโชว์กังฟูไปเลยอ่ะเดี๋ยวน้องนุ่นน้องนุ่นน้องนุ่นไหวไหมครับน้องคิดว่าจะไหวไหมครับผมสำหรับวันนี้จะปืนพกอย่างเดียวอ่ะไหวไหม
เออ
หืม
ได้หมดค่ะ
อ๋อได้หมดเหรอคิดว่าจะได้กี่คิวครับวันนี้
ไม่รู้
โอเคยังไม่รู้ ไปงั้นก่อนไปรับชมเกมวันนี้ก็ฝากกดกระดิ่งกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะท่านผู้ชมแล้วก็ไปดูเกมกันดีกว่าลุย เอาละครับสวัสดีทุกคนในตอนเช้ากันด้วยวันนี้เราพาสองสาวเนี่ยมาโลดแล่นในผมใน map Peak ท่านผู้ชมเมืองคนจริงนั่นเองแต่ว่าวันนี้เนี่ยผมจะเอาทางด้านของปืนพกอย่างเดียวเล่นแต่ปืนพกนะครับถ้าเจอก่อนนะแต่ว่าถ้าไม่เจอก็เล่นปืนอื่นไปก่อน <laughs> คือบอกทีมคือนะกันไปว่าต้องใช้ปืนพกเท่านั้นนะครับผมแต่ว่าทุกคนสามารถใช้ปืนอื่นได้ถ้ายังไม่มีปืนพกนั่นเองอุ้ยอุ้ยอุ้ยนั่นไงนั่นไงเกือบโดน เฮ้ยสายเข้ามา หลังก็จะมาทุกคน เรียบร้อยทุเรียนไปแล้วครับศพแรก ทุเรียนไปก้อนเพื่อนเลยจังหวะนี้ นุ่นว่าไงนุ่นก็ยังโดนอยู่นะเอาล่ะเดี๋ยวตัดสินใจเข้าไปช่วยเพื่อนดีกว่า นัวจัดดูดิ เฮ้ยมันก็ไม่ตายอ่ะเฮ้ย ไปพุ่งเลยละกันไอ้หนุ่ม เฮ้ยมันวิ่งสลับกันหมดเลย <laughs> มั่วจัด เก็บของเก็บของ นู่นนู่นมาเข้าวงสีเขียวเข้าวงสีเขียวหิวเลือดหิวเลือด เออนี่ไงได้ยูซี่มาละอย่างนั้นก็คือปืนพกเหรอวะ หรือว่าเป้าหมายที่แท้จริงเราคือนี่ทุกคน เขาเรียกว่าปืนเลยวะไอ้พวกแบบ เรียกชื่อไม่ถูกก๊อกก๊อกเออก๊อกลืมเมื่อกี้มัวแต่ยิงแล้วก็ลืม โอเค ทีนี้เราก็จะใช้แต่ยูซี่นะครับ เราเจอปืนเราก็ทิ้งดูเราแบบต้องทิ้งปืนก่อน ทิ้งปืนดูนะครับทีม ถ้าเจอปืนพกก็ทิ้งปืนด้วยนะห้ามขี้โกง ไหนนุ่นยิงใครวะน่ะ มันไหนมันอยู่ไหนนุ่นอ๋ออยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่นี่ มันจะตายมันจะตาย เรียบร้อย เรียบร้อยอุ้ยรอยเท้ามารอยเท้ามาเฮ้ย ตัวเดียวมันตัวเดียวระวังนะ มันน่าตกใจเรามีหลายตัวจัด ไหนอยู่ไหน มันไปไหนแล้ว มาเข้าไปข้างในหรือ มาต้องเจอกองทัพปืนพกหน่อย เฮ้ยไอโคโน่ไอโคโน่โคโน่จะยุบเพื่อน โคโน่เปิดประตูให้เปียกหน่อยโอ้ย ฟันเพื่อนมันนี้ไปก่อนเลยจะได้ประหยัดกระสุนนะฮะ เอ้ยก๊อก18มาก๊อก18เออเย้เก ทุเรียนเอาก๊อก18ยิงมาเฮ้ยตึงแจ๊ดเอาเรื่องเอาเรื่องเอาละเดี๋ยวเราต้องหาปืนแบบพวกปืนพงปืนพกโอ้ยนี่ไงเจอแล้วทุกคนผมเจอพวกคู่ว่ะ ดูซี่จริงๆก็ใช้ได้นะแต่ว่าเราจะมาใช้พวกคู่ก่อนละกันอยากตึงไงอยากเหนือชั้นอยากยิงไกลได้นะครับผม เอาละเหลือน้องนุ่นคนเดียวนะนุ่นใช้โอ้ยนี่นุ่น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 มานี่มาเลยมานี่เลยกับปืนอยู่นี่กับปืนอยู่นี่มียังอ่ะนุ่นถือปืนอะไรอยู่ไหนดูดินี่ปืนพกอยู่นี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 ่ในกล่องในกล่องนี่พกคู่นี่หยิบไปเลย นั่นละ กระสุนไม่รู้ว่าเอามาจากไหนนะพอดีพี่ใช้กระสุนแบบว่าเด้งเองได้นะผมตอนนี้ก็มี60นัดแล้วแหละแต่ไม่รู้ว่าทีมเราจะมีหรือเปล่านะท่านผู้ชมเอาละ เราจะมาซื้อตะราสังหารเลยละกันนะพอดีแบบมาทีมปืนพกแต่ก็ยังตึงโกโก้อยู่ได้ ทุเรียนไปไหนมานี่เดี๋ยวพวกเรามายืนแอคแบบโชว์ตัวกันหน่อยเร็วว่าพวกเราเนี่ยมันเทพปืนพกแบบว่าสามารถล้างบางเมืองพีคได้ทั้งเมืองโดยที่เราใช้แค่ปืนพกนี่เดี๋ยวมาหาวิวมาหาวิว มาเร็วมาเร็วมาเร็วปักหมุดโชว์ก่อนไม่ใช่ปักหมุดปักธงไอ้ปักหมุดเลยล่ะ นี่ถือปืนพกถือปืนพกขึ้นมาถือปืนพกขึ้นมามานี่มานี่มานี่ มายืนข้างยืนข้างไม่ใช่มีสองสาวมายืนข้างท่านผู้ชมเป็นไงตึงเกินนี่เอา ไปลุยเตรียมตัวก็ได้ลุยต่อลุยต่อวิวทุเรียนปืนก๊อกนุ่นปืนคู่กับซียูปืนคู่นะฮะไปพร้อมลุย ศัตรูเหมือนจะยืนนิ่งนะเนี่ยอยู่ตรงข้างล่างเลยท่านผู้ชมข้างล่างเมืองพีคนะฮะ อุ้ยมันมาแล้วระวังนะทีม เราต้องยิงแบบดูดีๆนะกระสุนปืนพกมันหายากมากเลยนะ แต่ว่าของพี่เนี่ยไม่มีปัญหาอยู่แล้วเพราะว่าเราใช้กระสุนเด้งได้นะฮะท่านผู้ชม อุ้ยโคโน่มันวิ่งมาอยากยิงมากเลยครับระยะถึงอยู่ครับแต่ว่าแต่ยิงไม่โดนในประเด็นอุ้ยแต่ถ้าคนเกิดใหม่ต้องมีปืนพกนะมันต้องมีปืนก๊อกพกติดตัวมาแน่นอน 100% เอ้ยโคโน่โคโน่เอ้ยอย่าเพิ่งทับเอามีดฟันจะได้ไม่เปลืองกระสุนเอ้า คนเกิดใหม่มีแค่ปืนยิงยาหรอกเหรอถ้าไงตายเหอะทุเรียนงั้นเธอเอาปืนยิงยาไปยิงให้เราเลยเดี๋ยวจะได้ไม่ต้องเติมยาแต่ถ้ากระสุนแบบปืนพกไม่พอใช้ยูซี่ก็ได้นะใครจะใช้ยูซี่ก็ใช้ได้นะ มันก็ถือว่าเป็นปืนพกเหมือนกันหรือว่าลูกซองพกก็ใช้ได้เหมือนกันนะจริงๆอ่ะท่านผู้ชมแล้วเดี๋ยวผมขี่รถแบบพาสาวๆไปตรอน ใครมา เอ้า มาจากไหนอะหนุ่มเกิดมาใหม่พร้อมปืนแบบโอ้โหนี่ไงมีกระสุนปืนที่ด้วย กระสุนปืน SMG นะเอาไปเล่นได้ มาจากไหนอีกวะดีที่ทุเรียนแบบลากหัวมันไปเมื่อกี้นะฮะไม่งั้นเราตุยอุตส่าห์ขึ้นรถมาแล้วเชียว ดูเหมือนว่าศัตรูเนี่ยจะมุ่งหน้าลงไปข้างล่างนะ ข้างล่างเลยอ่ะคิดว่านะครับ บริเวณตู้ม่วงหรือเปล่าเนี่ยใช่จริงด้วย เตรียมตัวกระโดดรับแรงปะทะนะครับทีมโอ้ยมันยิงกับเขื่อนอยู่ ระวังระวังระวัง เฮ้ยมันเปิด เออ อ้าวตายเลย ใครยิงมันตาย ยูซี่อุ้ยมันยูซี่มันยูซี่ใช้ยูซี่ได้นะกระสุนจะหมด นี่เราจะปล่อยโดรนดูไปก่อนครับท่านผู้ชม อ๋อเมื่อกี้ผมเห็นศัตรูอยู่นั่นไง โอ้โหมันอยู่ไกลอ่ะ
ของอยู่นี่
ทุเรียนทิ้งปืนแล้วเหรอทุเรียนมีกระสุนปืนพกเหลือไหม อ๋อมันอยู่ในบ้าน พวกเราต้องแบบทำตัวแบบว่ารอให้มันมาหาไหม หรือว่าเราค่อยๆวิ่งไหม มาวิ่งต่อไอ้วอกันดีกว่า
ของอยู่นี่
เฮ้ย งานเข้าแล้วเราติดพิษ อุ้ยทุเรียนหลัง โอ้ชุบเร็วเหรอ โอ้ย โอ้ย มันยัดแบบยัดยับเลย เราว่าต้องไปก่อนแล้ว <laughs> ทุเรียนมาได้ไหมทุเรียนกดพุ่งหรือแบบกดทุเรียนไม่มีพุ่งนี่มา ใจเย็นใจเย็นทุเรียนมันยังพังไอ้วอลไม่ได้ โอเคโอเควิ่งมาก่อนวิ่งมาก่อนวิ่งมาวิ่งมาหลบก่อน ฮึบนู่นนะคะมีคน สวย ตัวนี้ดาวตัวนี้ดาว ชุบได้ชุบได้ทุเรียน เฮ้ยมันชุบตัวเอง โอเคชุบมันทิ้งก่อน
ขอบคุณนะ
ยังได้อยู่ปืนพวกเรายังได้อยู่ใครปาระเบิดอะเอามีคนอยู่ในบ้าน อุ้ย มันอยู่ข้างๆข้างบ้านเลยทีม กลัว หลังบ้านมาตัวหนึ่งหลังบ้านมาตัวหนึ่ง เฮ้ยมันเล่นปืนลูกซองเออฆ่ามัน เอ้ยฟัน
Rampage.
ชิดบ้านอะไรตัวหนึ่งตรงนู้นตรงนู้น สวยนู่นสวยปิดหน้าต่างก่อนเฮ้ยมันยุบเองเออ เฮ้ยเก็บปืนผิดเก็บปืนผิดทิ้ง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  เฮ้ยมีคนมาอีกมีคนมาอีกทีมระวัง ชุบเลยชุบเลยเดี๋ยวเรารอป้องกันให้
ขอบคุณนะ
มันอยู่ตรงหลังเราตรงฝั่งเราตรงฝั่งเรา โอเคมันตายมันตาย ชุบนุ่นได้ชุบนุ่นได้สวย
ขอบคุณนะ
สวยงามโอ้โหกระสุนปืนพกผมเหลือแค่26นัดเองอ่ะท่านผู้ชมวิมีก๊อก18อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับโอ้เมาส์ก็เบิ้ลอะไรเนี่ยมันคลิกไม่ไปเลยเฮ้ยทุเรียนมีกระสุนปืนพกเท่าไหร่ มีเหลือไหม เหลือเปล่า
มี12 12
ทุเรียนมี12หรออ๋อทุเรียนก็ใช้อ่ะทุเรียนไม่ได้ใช้ Uzi แล้วเหรอ
หมดแล้วกระสุนหมด
โอ้โหดูเข้าสู่ช่วงแบบกระสุนหมดท่านผู้ชมเอ้ยแต่ว่าศพข้างนอกเยอะมาก นี่ไงกระสุน Uzi ตรงนี้172นัดใครจะเล่นเอาไปเลย เว้ยนี่ไง12นัด อู้เยอะเยอะเยอะกระสุนปืนพกเยอะอยู่ที่ว่าปืน Uzi นะไม่ใช่ปืนพกแบบปืนคู่นะเอาละฮะลำบากละต้องไปลุ้นดูตู้ม่วงอ่ะไม่แน่ใจว่าตู้ม่วงเนี่ยมันจะมี drop ไหมคือปืนพกเนี่ยที่มันยากเนี่ยเพราะว่ามันต้องแบบหากระสุนในกระสุนมันหายากมากเลยนะฮะ ยากโคตรยากโคตร ซื้อของก่อน ไหนโอ้โหแล้วกระสุนปืนพกก็ไม่มีขายโอ้ยทำไมมันเลื่อนไม่ค่อยไปเลยวะ Free Fire เป็นไรวะเนี่ย หรือว่ากล่องสุ่มไหมเรามีตัง 2,000 น่ะแต่ละคนมีตังเท่าไหร่นุ่นมีตังเท่าไหร่ ทุเรียนมีตังเท่าไหร่
500
อ๋อทุเรียนมี500เหรอแล้วนุ่นมีเท่าไหร่อ่ะนุ่นไม่ตอบเลยนุ่นไม่พังไหมเนี่ยอ๋อเหรอ
100
อะไรนะ
1,100
1,100โอ้โห ไม่มีว่ะพี่ว่าน่าจะไม่มี <laughs> กระสุนปืนพกหาไม่ได้เลยท่านผู้ชมต้องหาจากคนเกิดใหม่ไม่ก็ต้องแบบให้เพื่อนเราตายโดดลงมาใหม่ถึงจะมีปืนพก20
ตรงนั้น
นัด ไม่น่าจะคุ้มอะไรแล้วตู้ม่วงมัน drop อะไรของมันวะน่ะดูดิ drop อย่างบ้าเลยท่านผู้ชม drop ตัวนั้น2ตู้ข้างหลังเราอีก1ตู้ตัวนี้อีก1ตู้ What the fuck ผมว่า GM แบบว่ารู้สึกไม่ค่อย drop กระสุนปืนพกให้เลยนะครับ ยิงก็เบาหาก็ยากนะครับผมมีคนลงมาใหม่ เดี๋ยวนะ Uzi 1,000 เมตรไม่ได้ทุเรียนมันยิงไม่ถึง ใจเย็นๆ เรียบร้อยล่วงใช้กระสุนแบบประหยัด
Killing spree.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยหลังหมอกก็มาหลังหมอกก็มา น้องหมอกก็มานะระวังระวังตรงสลิงข้างบน120หลบได้หลบได้หลบได้ สวยสวย มันต้องพันยาโอ้แต่เราพวกเราไม่มีปัญญายิงมันได้เลยอ่ะ <laughs> ทำไงดีวะช่างมันแล้วกันเนาะท่านผู้ชมแล้วเข้าวงดีกว่านะครับ ในเมื่อเรายิงมันไม่ถึงแล้วก็ไม่ต้องยิง ดูดิยิงไม่ได้นะครับผม เป้าไม่แดงเพราะว่าไกลเกินหลุดระยะ ไหลมาก่อนไหลมาก่อน เฮ้ยในบ้านมีคนนะครับสาวๆระวัง สวยเย็ดเคลูกซองพกก็มาว่ะ นู่นไปไหนไรเวนนั่นนะช่างแม่งแล้วกันผมไปช่วยสาวๆดีกว่า เฮ้ยแต่สาวๆไหวว่ะไหวชิวจัด แป๊บหนึ่ง เราจะวางให้วอลบังฝั่งตรงไปนะครับเพื่อนลอยตัวนี้มันวิ่งมาหา ทุกคนว่ามันจะวิ่งมาถึงผมไหม มาดิ มึงวิ่งมาถึงมึงก็ตุยกูบอกเลย ถึงเปล่า มาถึงหรือเปล่า น่าจะไม่ถึงนะฮะดูจากทรงมาละ เรียบร้อยนี่ไงยิงขาก่อนตายหมอกเสียชีวิต ฝันดีครับน้องตอนนี้ก็คนก็เหลือ9คนเท่าเดิมนะฮะ ข้างหน้ามีคน1คนหรอ เดี๋ยวเราต้องเล่นแบบระยะประชิดหน่อยเพราะว่าเราเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบเสียเปรียบเราต้องแบบ ประชิดเท่านั้นเฮ้ยมีคนลงรถมาใหม่ โอ้ยมันเอาเหรอ เออ มาน้ำมาน้ำ <laughs> โดนยูซี่สาวๆไปดี โดนไปดี โดนหน่อยต้องโดนหน่อย มีโดนอีกไหมเดี๋ยวเอ้ยซื้อบัตรออนไลน์ไปหนึ่งนะ เข็มชุบอ่ะนี่มีเข็มชุบตัวนี้อันนึง มีเข็มชุบตัวนี้อันนึงมาเอาโอ้ย เมาส์มันเลื่อนไม่ได้ทุกคนดูดิมันเป็นอะไรก็ไม่รู้อะ เมาส์พังนะครับผมสงสัยต้องได้ซื้อใหม่หาเรื่องเสียตังค์อีกแล้ว เดี๋ยวผมจะเปิดจุดก่อน นี่ปล่อยโดนด้วยเปิดจุดด้วย มีคนไหม ไม่มีว่ะเดี๋ยวต้องรอเรา skill พุทที่หมดแล้วแบบเก็บโคโน่เอ้ยเข้าวงก่อนเข้าวงเข้าวงเข้าวง โอเค ศัตรูตัวนี้เหลือ2คนนะครับเมื่อกี้จาก9คนเราจะกลายเป็น1ศัตรูแบบจัดการอีก2อีก3เฮ้ยศัตรูเหลือแค่2คน กระสุนพวกเราเหลือๆอยู่แล้วแหละคิดว่านะ ตอนนี้เท่าไหร่2 kill 3 kill ผมได้10 kill ว้าวว้าวว้าว เอาว่ะซียูยังตึงอยู่ เฮ้ยหินระวังครับทีม ตั้งไอ้วอลด้วย อย่าประมาทอย่าประมาทพวกเรามีแค่ปืนพก เรามันสิ่งปืนพกทั้งทีม โอ้มันอยู่ข้างบนหินเลยอ่ะ2คนอยู่บนหินหมดเลย ระวังนะ เราต้องปาระเบิดไล่ที่มันอะเราต้องปาระเบิดน้ำแข็งเข้าไป ปาระเบิดน้ำแข็งให้มันออกจากก้อนหินก่อน เฮ้ยตัวนี้ใส่แล้ว สวยสวย เปิดโคโน่ให้เปิดโคโน่ให้ ช้าเลยละกันเหลือตัวเดียว เอ้ยเรียบร้อยนุ่นร้อยศพแล้วผมจัดไป2 kill ก็ไม่เท่าไหร่นะครับขนาดว่าพี่ใช้แค่ปืนพกนะครับเนี่ย มีใครชอบก็อยากให้ทำอีกก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับอยากให้ทำอะไรคลิปหน้า